สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเบิ่งตัวป่วน <laughs> ก็เบิ่งเป็นหยังอุ้ยเนาะเขาเจ้าหาหมอหาหมอมาโคตรออกเลยเขาเจ้าไหมเขาเหนียวมัน ซ้ำนั่นก้อนว่า หาหมอหาหมอโคตรเขาเจ้าออกเลยหมอ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาดู เต้ามิ่ง เต้ามิ่งกับพี่ดาว เพิ่นหยอกกันเย้ากัน แมน ให้ไก่ว่าให้ไก่เอามาเอาเทใส่ พูนเข้าไปทางพุ่น ทางหลังพุ่นมีอันนั้นสีดำๆอยู่หันเห็นบ่ ตะกร้าสีดำอยู่หันเออ เออเป่าเป่าเข้าไปให้มันใหญ่เร็วๆ <laughs> เป่าคือโป่งอ่ะล่ะ เป่าคือลูกโป่งเลยเอิญ เพิ่นบ่ย่านเด้พี่ดาวเพิ่น บ่ พุ่นอ่ะ <laughs> พี่ดาว เป่าก้นเป่าก้นให้กันเบิ่งเอา ให้ใหญ่ขึ้นเคลื่อนลูกโป่งอะล่ะสิได้ <laughs> โอ้ว้า แน่แน่ อีหยังบัดนี้มิ่งมาหยังบัดนี้มิ่งฮะฮะ
ไปทางบุญ
ฮะ
โอ้ นักลิง
ฮะฮะ
มันจะนักลิง
เออ
ไปไปแล้วไปเรียนทำไมไป หาแนวกิน หาเรื่องกันหาเรื่องดิ
เฮ้โอ้โห สิมาเล่นดินที่ใส่เฮ็ดหยังสร้างเพิ่นสิด้า คุณน่ะสร้างเพิ่นกำลังเตรียมสิยกเสาเอกเสาโทพุ่นเห็นบ่
ไปถอยไปถอยไปถอยถอยกันถอยอีก ถอยไป ถอย
พุ่น สร้างเพิ่นกำลังเตรียมโต แม่ครัว แม่ครัวซอยกัน ต้มปลาก็มีแต่ ปลาหยังปลามาที่เห็นแม่ค้าดาวเดินปลาปลาคอน้อยสามตัว ปนกับปนหวา มาเด้อค่ะแม่ เอฟ ซี มากินข้าวเช้านำกันเด้อยกบ้าน เพิ่นนัดว่าแต่เช้าเพิ่นคือบ่ทันเห็นมาบ่นี่ อัน พ่อใหญ่ตุ๋ยตาตุ๋ยเนาะพ่อเสือนั่น พ่อเสือบ่ได้บอกเพิ่นบอกบอกแต่พ่อใหญ่เพิ่น โอ้ เอาเอาไปแล้วน้อย อ้อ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  ใส่เสกใส่เสก เม่งเม่งเม่ง เม่ง ไปแล้วเป้ามาแล้วเป้า
ไป
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
หากินอย่างเดียวอันนี้หากินอย่างเดียวหาแนวกินอย่างเดียว
เอาเอา ว้า เนาะเอาเอาเอาเสกใส่พี่ดาวขึ้นเลยเสกเสกใส่พี่ดาวขึ้นเลย
โอ้มีแต่นักเลงเลยอันตรายมาก
เสกใส่พี่ดาวเร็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 ว
ว้า
เออ
มีแต่นักเลงเลย
แน่แน่แน่ <laughs> เออเออเออเอาถอยเออถอย ถอย ย่านบ่บาดนี่พี่ดาวเฮ็ดจังจังซ่านพี่ดาวจังจังซ่านผมบ่โอ้โห เอาเอาพ่นยกขาใส่กัน อย่าไปเตะง่วงอายเด้อไปเหยียบง่วงอายมืออายเด้อ เออเอาเอา <laughs> นั่งกันแล้วบัดนี้เอ้า มิ่ง มิ่งบ่ย่านจักหน่อยเลยติพี่ดาวเหรอเออ <laughs>
มีชอบความรุนแรงเอาแล้วเอาแล้ว
เออ เอาไปแล้วไปแล้วเอาเอาเฮ็ดทหารใส่พี่ดาวเลยเร็ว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 
นักเลง หางดี
เอาเอาเออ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 
ว่าน่ะ มาแล้ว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 หาแนวกินอีกแล้วหาแนวกินอีกแล้ว
มาแล้วอีหยังอีกเม่ง เม่งมาหยังเม่งโอ้ ไปแล้วไปแล้วปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดบึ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 ด <laughs> ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ซื้อมาหลายข่อยบ่ข่อยบ่ใส่มันก็บ่หมดคือเก่าละ โอ้ยมาพี่มาพี่มาเล่นกับพี่ดาวเร็วเร็วเร็วผุ่นบ่เห็นบ่พี่ดาว
นี่แม่โอ้ยไปเล่นจุดตะพุ่นว่ามันกับพี่ดาวนี่แม่
เออเอา เออพี่ดาวเอา เอา เออ ม่วนคักม่วนคัก ได้เล่นกองทรายได้เล่นอันนี้เนาะ เออมาเล่นซุมือเด้อครับเด้อผมสิได้มีหมู่มิ่งบอกว่า เบย <laughs> มาเด้อมาเด้อมามามา ไปไปไปเลยพูนไปเล่นน้ำพี่ดาวหุ่นไป โอ้โชว์ขาหาแล้วป่านนี้ขึ้นมาโชว์ ปงลางปงลาง <laughs> ไปแล้วหันหลังให้พี่ดาวแล้ว
มาลัดมา
มาเด้อมาเด้อ
ลัดมาลัดมา ดูดู โอ้วัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น มีแนวมารอ
ป้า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 
เป็นมิตรเป็นมิตรกัน
มาเลยมามาป้ามา
ใจเสียใจ
ไปดาวลูกไป
ใจเสียจริงๆครับทีมงาน
ไป ไป
ออกมาครับออกมา
ไปดาว
ออกมาครับออกมาออกมา นี่นี่
ไปอีกแล้ว
นี่
ถอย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 พูด โอ้หาแนวกินอย่างเดียวเลย
หาหยังบัดนี้ หากล้วย
ไป
เจี๊ยบเจี๊ยบเลือกเลือกกล้วยหน่วยงามๆอ่อนหวีงามๆไว้ให้เพิ่นแน่
ถอยถอยไป
ไว้ให้หมู่อันพามเพิ่นนั่นล่ะเอา ใส่อัน เลือกไว้จักสองหวีก็ได้
สามร้อยสามสองร้อยสองพันบาทได้หรือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ร้อยหนึ่งก็ยี่สิบแปด
อีหยัง
สองร้อยสี่สิบบาทอันนี้สามร้อย
อีหยังดอน
เล็กกิ้ง
เล็กกิ้งผู้ใดเล็กกิ้งแม่วัน
เล็กกิ้งไม่ว่าส่งมา
โอ้ขอบคุณหลายๆแม่วันเพิ่นเอาเล็กกิ้งมาให้น้องบีม <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะแม่วันครับผม นั่นเห็นบ่ นั่น เอาเหรียญน้ำกันเหรียญน้ำกัน
เออ เอาเออไอเนี่ยคือคือคือเป็นไง
ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขึ้นหนึ่งกำลังใจค่ะขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ